วันนี้ผมอยู่ที่งาน Bangkok EV Expo ประจำปี 2023 นะครับ ตัวนี้ผมติดตามมานานมากเลยนะครับ นั่นก็คือเจ้า Tesla แห่งค่าย TKF ของพี่แถมนั่นเองนะครับ
จะมีเป็นตัว Super Soco ครับ วันนี้เนี่ยเอามาเป็นตัวใหญ่เป็นตัวท็อปของร้านเลยนะครับ
ผมก็ไม่ได้สังเกต
ผู้หญิงตัวเล็กๆอย่างพี่สามารถที่จะเดินมาชาร์จรถยนต์ แล้วก็ สายสามารถดึงเก็บกลับไปได้
สะดวกมากเลยอ่ะ
บางบ้านเนี่ยที่เขามีรถหลายคันแล้วหัวชาร์จมันไม่เหมือนกันเนี่ยแต่เขาอยากมีตู้ตู้เดียวเขาก็ซื้อสายมาเสียบของแต่ละคันได้
ครับ สวัสดีครับผมเก่งกชาครับวันนี้ผมอยู่ที่งาน Bangkok EV Expo ประจำปี 2023 นะครับงานนี้นะถือว่าเป็นงานแรกเลยนะครับที่เอาใจสาวกรถไฟฟ้าอย่างพวกเรานะครับภายในงานนะครับก็จะมีสินค้าหลากหลายมากมายนะครับไม่ว่าจะเป็นรถตู้ชาร์จมอเตอร์ไซค์สกูตเตอร์ไฟฟ้าทุกๆอย่างที่เกี่ยวกับวิวัฒนกรรมของรถ EV นะครับก็ขนออกมางานนี้ถือว่าเป็นงานแรกจัดร่วมกันกับงาน Thailand Mobile Expo นะครับซึ่งงานนี้ก็ได้ห่างหายจากวงการมือถือไปนานถึงประมาณสัก 2-3 ปีแล้วนะครับตอนนี้เขาก็กลับมาแล้วนะครับเดี๋ยวเราเข้าไปดูข้างในดีกว่าว่ามีอะไรบ้างนะไปกันแบบเรียลๆเลยดีกว่านะ คุณผู้ชมครับรถไฟฟ้านะครับอาจจะใช่หรืออาจจะไม่ใช่สำหรับหลายๆคนนะครับการที่เราจะรู้ว่าใช่หรือไม่ใช่มันก็ต้องมีการทดลองถูกไหมผมอยู่กับบริษัท EVMe นะครับเป็นบริษัทที่ให้เช่ารถไฟฟ้านะครับมีหลากหลายเลยนะครับมีหลายรุ่นหลายโมเดลเลยแต่ว่าในงานนี้ขนเจ้า Ford Mustang E มาชุดนี้มานะครับผมขอแนะนำพี่แอร์แล้วกันนะครับพี่แอร์สวัสดีครับ
ค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
พี่แอร์ครับบริษัท EVMe ให้บริการทางด้าน
ค่ะ
เช่ารถ
ใช่ค่ะใช่ค่ะ
ใช่ไหมครับแนะนำการบริการหน่อย
คุณลูกค้าสามารถเช่ารถ EV กับเราได้บนแพลตฟอร์มแอปพลิเคชันได้เลยนะคะ ซึ่งตอนนี้เนี่ยเราก็มีเปิดให้ดาวน์โหลดได้บน iOS แล้วก็ Android แล้วค่ะ
นะครับก็จะมีหลากหลายนะอันนี้เอาเรียกว่าเอามาเป็นโมเดลในการเรียกน้ำย่อยว่าเรามีตั้งแต่
ใช่
basic มาจนถึงรุ่นที่ว่า High Performance อย่างตัวนี้เลย
ใช่
ใช่ไหมครับค่าใช้จ่ายเนี่ยเราคิดเป็นยังไง
ค่าใช้จ่ายเราจะมีแพ็กเกจเริ่มต้นตั้งแต่ 3 วัน 7 วัน
ครับ
แล้วก็รายเดือนรายปีค่ะ
ตอนนี้เวลาเราซื้อไปนี่มันมาพร้อมประกันอะไรอย่างนี้ด้วยไหม
ใช่ค่ะ ก็คือในราคาบนแอปพลิเคชันเนี่ยจะรวมประกันภัยชั้นหนึ่งนะคะ แล้วก็ call center ตลอด 24 ชั่วโมงเลยค่ะ
ครับ
เรามีบริการส่งรถถึงหน้าบ้านด้วยนะคะ ใช่
สำคัญมากเลยนะเราจะได้ไม่ต้องแบบไปเอาถึงที่เราก็รีบมาบริการถึงหน้าบ้านเลยนะเพราะว่าอย่างตัวนี้นะผมบอกได้เลยว่าไม่มีปัญญาที่จะไปซื้อมาขับแน่นอนนะครับแต่ว่าถ้าสักครั้งหนึ่งนะผมอยากจะลอง performance ของเขาเนี่ยผมก็เช่าแล้วก็ไปทดลองขับดูบางทีเราอาจจะแบบประทับใจแล้วก็มีประสบการณ์ที่ดีกับ EVMe ก็ได้นะครับวันนี้ขอบคุณพี่แอลมากเลยสวัสดีครับ
ขอบคุณค่ะ
แล้วพอเราเข้ามาในงานนะครับในบริเวณฮ7นะครับสิ่งแรกที่ออกมาต้อนรับพวกเราเลยนั่นก็คือ BYD นั่นเองนะครับ BYD นะครับเป็นรถที่สร้างปรากฏการณ์ให้กับวงการรถยนต์บ้านเรามาแล้วนะครับกับการที่จะต้องไปต่อคิวเพื่อที่จะมาจองเจ้ารถ BYD คันนี้นะครับและได้ข่าวว่า 10,000 คันนะครับได้ทำการจัดส่งไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับเมื่อวันที่ 2 ที่ผ่านมานี้เขาก็ได้เปิดออเดอร์เพิ่มอีก 7,000 คันนะครับเดี๋ยวผมจะพาเดินเข้าไปข้างในนะครับซึ่งมีหลากหลายสิ่งมากที่ผมอยากจะพาเพื่อนๆไปดูครับไปเลยครับ ตอนนี้ผมอยู่กับน้อง IT แห่งบูธ Stallion นะครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับผม
โอ้โห Stallion เนี่ยนะ เรียกได้ว่ามีบูธที่จัดออกมาได้แบบโดนใจผมมาก
ครับผมขอบคุณครับ
มินิมอลสุดๆนะครับ แล้วก็ด้านหลังของผมนี่เป็นแบรนด์จากคนไทยนะแต่ดูดีไซน์ก่อน
ครับผม
เดี๋ยวเราพาไปดูแต่ละตัวเลยนะ น้องไอทีวันนี้ขนอะไรมาให้เราบ้าง
ได้เลยครับ เราเอามา 2 ตัว prototype นะครับซึ่งก็คือแทนยากับโอซาก้า
ครับผม ทันยา โอซาก้า
ใช่ครับผม
โอซาก้าก่อนได้ไหมเพราะโอซาก้านี่ดูมีความรู้สึกแบบ
ได้เลยครับ
futuristic
อ่า
มากๆโอเคไปดูเจ้าโอซาก้ากันก่อน
ครับผม ได้เลยครับ
และนี่ก็คือโอซาก้า
ครับ Gadget Electric
Gadget Electric ทำไมเขาถึงเป็นแค่ Gadget Electric
เราอยากให้ความรู้สึกของ EV ดีไซน์ออกมาใหม่เนี่ย คือเรามองว่าตัวเนี้ยคือหนึ่งไม่จดทะเบียน ขี่เล่นในหมู่บ้าน ขี่เล่นใน private area สำหรับคันนี้
ก็คือไม่แนะนำให้ออกถนนใหญ่ว่างั้นเลย
ใช่เราทำมาตั้งแต่ต้นเลยเรารู้หนึ่งคือคนไม่อยากปั่นจักรยานเหนื่อย แล้วก็ไม่อยากขี่มอเตอร์ไซค์เพราะกลัวเกินเราเลยว่าเอ้ยงั้นทำไฮบริดระหว่างกันแต่ไม่ต้องปั่นนะ
ครับ
ให้ดูเท่ๆในหมู่บ้าน
อ๋อ อันนี้ก็คือเหมือนกับแบบว่าเป็นจักรยานในหมู่บ้านแต่แบบ
ใช่ใช่
ไม่อยากปั่นแล้วแม้แต่เดี๋ยวนี้จักรยานยังเป็นไฟฟ้าเลย
ใช่ ใช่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 
ผมขออนุญาตขึ้นไปคล่อมเขาเลยกันแล้วกันนะว่าเป็นยังไงดูผมเป็นยังไงบ้างคุณผู้ชม
ได้เลยครับได้เลยครับ
อ๋อ โอเคตัวนี้ก็เป็นเกจบอกไฟฟ้าเงี้ยแหละฮะ
ใช่ใช่แต่จริงๆ ตอนเนี้ยคือตัว prototype แต่ช่วงไตรมาส2มัน connect กับแอปได้ ทั้งสองคันจะมาพร้อมซอฟต์แวร์ครับ
อ๋อ ครับผมอ๋อ
ใช่เลยก็จะไม่ใช่แค่ตัวฮาร์ดแวร์อย่างเดียวละ
แสดงว่าอาจจะมีการเปลี่ยนแปลงในด้านของดีไซน์เล็กน้อยเพราะว่าตัวนี้เป็น prototype Stallion ตัวนี้นะก็เตรียมตัวที่จะ
ครับ
นะโอ้โห นี่อันนี้ถือว่าโอ s คูลมากถือว่าไม่ทิ้งความเป็นไทยนะครับนี่ถ้ามีตะกร้าอีกนิดนึงก็เรียบร้อยเลยนะเรามาดูในเรื่องของแบตเตอรี่ของเขาบ้างดีกว่าอยู่ตรงไหนเอ่ย
ครับ ครับ ใช่ ครับ ได้เลยครับ แบตเตอรี่อยู่ข้างใต้ครับผม
โอ้ นะลองมาดูนะแบตเตอรี่
ครับผม
กระทัดรัดมากเลยนะครับ
สามารถยกออกแล้วก็เสียบบ้านปกติได้เลยครับ เหมือนโทรศัพท์
ก็คือเราจะต้องเอาสายออก
ครับ ใช่ใช่
ยกขึ้นมาเสียบกับบ้าน
ใช่ครับ
ระยะทางกับ performance เขาเป็นยังไงบ้าง
Performance อยู่ที่ 40 กิโลเมตร top speed แล้วก็
ครับผม
range อยู่ที่ประมาณ60 กิโลครับ
คิดว่าน่าจะปั่นได้รอบหมู่บ้านแล้วล่ะนะ 60 กิโลเมตรนะแต่ว่า top speed ของเขาอยู่ที่
ครับผม ใช่ ใช่
40 ก็เพื่อความเป็น
ครับผม
safety อย่าลืมใส่หมวกกันน็อก
ถูกต้องครับผม
นะครับ ไปทางด้านนู้นดีกว่าเพราะด้านนู้นผมได้ข่าวว่าได้รับรางวัล
ได้เลย ใช่
อะไร
เราได้รับรางวัล Design Award Winner จาก DEmark นะครับแล้วก็ปีที่แล้วอ่ะเราเอาไปโชว์ที่
ครับผม
Milan Design Week ที่อิตาลีมา
ไปถึงมิลานเลยเหรอคันนี้
ใช่ใช่ใช่ครับใช่
แล้วมันได้กลับมาไหม
ได้กลับมาครับ
ไม่ใช่ว่าฝรั่งเห็นแล้วไม่ให้คืน
ใช่ครับ
โอเคอ๋อตัวนี้นี่คือผมเห็นมีหนังให้เลือก
Materials ใช่
สามารถ custom ได้
ใช่ครับ สามารถ custom ในเว็บไซต์ได้เลย
ตัวนี้เขาเรียกทรงคาเฟ่
คาเฟ่เรโทรแล้วก็ modern ละ
แล้วทำไมเขาถึงชื่อธัญญา
เรา refer ตัวรถ as a she เราก็เลยบอกว่าธัญญาคือเนื่องจากมันดูดุดันละ มีความ soft นิดนึงให้กับไลฟ์สไตล์ของมัน
แล้วตัวนี้ performance เขาเป็นยังไงบ้าง
Top speed อยู่ที่ 90
90
แล้วก็เรามีอยู่ 2 รุ่น Standard อยู่ที่ 60 กิโลเมตรเหมือนกัน แต่ว่า Long Range อยู่ที่ 120 กิโล
ก็คือต้องเลือกเอาคุณจะ performance หรือจะเอา
ใช่
long range นะครับตัวนี้จดทะเบียนได้ไหม
ถูกต้องครับ จดทะเบียนได้ครับ
ตัวนี้ก็จะแตกต่างจากตัวโอซาก้านะครับก็คือจดทะเบียนได้ออกถนนใหญ่ได้นะสามารถ
ใช่ ใช่ ถูกต้อง
customize ได้
ใช่ครับ
เลือกเอาจะไปไกลหรือจะไปแรง
ถูกต้อง
ว่ากันไปนะครับสองรุ่นนี้เปิดให้จองแล้วหรือยัง
เปิด soft pre-order ได้ครับ ก็คือยังไม่มีค่าใช้จ่าย แล้วก็แต่ว่าจองจริง ๆ แล้วก็ Official Launch พร้อมราคาก็คือช่วงไตรมาส2
นะครับ
ครับ
นะยังไงก็เก็บตังค์ไว้ในกระเป๋านิดนึงนะ เพราะว่าแบรนด์ของคนไทยนะครับ Stallion นี่นะ
ครับผม
ผมบอกเลยว่างานจริงงานประกอบดูดีมาก แล้วก็ performance อาจจะต้องไปขอรีวิวแบบเต็มๆ
ได้เลยครับ
อีกสักครั้งหนึ่งนะครับ วันนี้ผมกับน้องไอทีกับเจ้า Stallion ไปบูธถัดไปก่อนแล้วขอบคุณครับ
ครับผม ขอบคุณมากครับ
ทางด้านขวามือของผมนี่ครับนั่นก็คือเจ้า Mercedes-Benz EQS นั่นเองนะครับเจ้าตัวนี้นะครับสามารถทำระยะได้ถึง 800 กิโลเมตรเลยนะครับแต่การที่เราจะไปได้ถึงขนาดนี้มันก็ต้องมีตู้ชาร์จที่ดีแล้วก็สะดวกด้วยใช่ไหมข้างๆผมครับก็คือตู้จากกิ้งก่านั่นเองนะครับอยู่ในเครือของเต่าบินก็คือตู้กดน้ำที่เรารู้จักกันเองนะครับทำไมเขาถึงมาทำตู้แบบนี้เดี๋ยวเราไปคุยกับพี่ปุ้ยกันดีกว่าครับ และตอนนี้เก่งอยู่กับพี่ปุ้ยแห่งเต่าบินแล้ว สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ครับผมพี่ปุ้ยครับ เจ้านี่คือตู้กิ้งก่า EV ที่เขากำลังเขาเรียกว่าฮิตฮอต
ใช่ค่ะ ฮิตฮอตไม่แพ้เต่าบิน
มาก เพ ราะอะไร
เพราะว่าเครื่องนี้มีความแตกต่างกว่าเครื่องชาร์จรถยนต์ไฟฟ้ายี่ห้ออื่นแน่นอนนะคะ
ครับ แน่นอน
เพราะว่าเรามีเรื่องของวิธีการจ่ายเงินที่สามารถ touch screen แล้วกดลงไปได้ กดจำนวนเงินเสร็จ
ครับ
เราไปต่อ
ครับผม
แค่สแกน QR code จ่ายด้วยแบงก์ของทุกธนาคารเลยนะคะ
ครับ
เมื่อเราจ่ายเสร็จ มีเรื่องของการระบบเก็บเงินเครดิต
คือถ้าเรากดไป100 บาท
ใช
แล้วถ้าเกิด่เราชาร์จ
ชาร์จแค่ 50 บาท
เพราะว่าแบบต้องไปแล้ว
ต้องไปแล้วเราก็เก็บเครดิตไว้ใช้ในครั้งถัดไป
ครับ
กดเบอร์มือถือ ง่ายๆนะคะเหมือนเต่าบินเลย
อ๋อ คือพี่ใช้ระบบ เก็บข้อมูลโดยใช้เบอร์มือถือแสดงว่าเราไม่ต้องใช้แอปพลิเคชันอีกแล้ว
ใช่ ใช่
8 แอปพลิเคชันที่อยู่ในมือถือของผมตอนนี้
ไม่ต้องใช้ไม่ต้องใช้เลย
เพราะว่า คุณผู้ชมนึกภาพนะบางทีเราลงทั้งหมด 8 แอปพลิเคชันก็จริงนะครับเรามีแอปพลิเคชันสำหรับตู้ทุกอันเลยแต่บางทีเราไม่ได้ใช้อ่ะนึกภาพเพราะเราไม่ได้ผ่านตู้ของเขาทุกครั้งแล้วพอเวลาเราจะเข้าไปทีนึง
ใช่ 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 ใช
ล่งทะเบียนสแกน QR โอ้โหกว่าจะได้ชักไอ้เจ้าตัวนี้ออกมายุ่งยากมากก็คือกิ้งก่าออกมาเพื่อตอบโจทย์ตรงจุดนี้ใช่ไหม
ถูกต้อง ยุ่งยากใช่ค่ะ ใช่ค่ะ ใช่ค่ะแค่เดินมาถึงกดปุ๊บสแกนจ่ายกดเก็บ เครดิตชาร์จได้เลย
โอ้แล้วผมถามนิดนึงว่าเต่าบินกับตู้กิ้งก่าเนี่ย มันมากันยังไงเนี่ยมันถึงได้ออกมารูปแบบนี้
ก็คงจะเป็นเริ่มต้นจากตู้เต่าบินที่เราประสบความสำเร็จในเรื่องของการชำระเงินการใช้ง่ายนะคะเราก็
ครับ
develop ต่อ
ก็เรียกว่าเอาโน้ตฮาวจากตู้เต่าบินมาใช้กับตู้กิ้งก่านั่นเองใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ ใช่ใช่ค่ะใช่ค่ะ
การจ่ายเงินมีกี่รูปแบบครับพี่
มี3รูปแบบเมื่อสักครู่เราสแกนด้วย QR ไปแล้วเราก็สามารถจ่ายด้วย wallet ได้วันนี้เราถือโทรศัพท์มามีเงินใน
ครับ
wallet อยู่ก็สแกนจ่าย QR เพื่อชำระที่ผ่าน
ครับ
wallet
โอ้
หรือคราวที่แล้วเราจ่ายแล้วเก็บเครดิตเอาไว้
ครับ ครับ
เราก็มากดการใช้กิ้งก่าเครดิตของเราได้
พูดแล้วคอแห้งแหละนั่นของผมหรือเปล่า
อ๋อใช่เลยค่ะ
โอ้ขอบคุณนะครับ โอ้มาบูธนี้เขาใจดีมากเลยนะเขาเอาเครื่องดื่มอันนี้เป็นเครื่องดื่มที่ผมชอบที่สุดนั่นก็คือเจ้าบ๊วยมะนาวผมชอบมากโอ้ขออนุญาตนะขออนุญาต
อ่าใช่ค่ะ
ต่อเลยครับแล้วไอ้จุดที่เราจะไปเขาเรียกว่าเอาไปตั้งหรือจุดเริ่มเนี่ย มันจะไปที่จุดไหนก่อน
ตอนนี้เรามองไปเรื่องของคอนโดโรงแรมหรือว่าร้านอาหารนะคะที่มีพื้นที่สวิตให้กับสำหรับลูกค้าที่มาใช้บริการที่ร้านนะคะเพราะว่าประเด็นหนึ่งสำคัญก็คือว่าพื้นที่ในการติดตั้งตู้คือไม่ได้ใช้พื้นที่เยอะแล้วก็เรื่องของบริเวณของการติดตั้งตู้ของเราก็จะสะอาดเพราะว่า
อ่าฮะ
มีเรื่องของระบบการสายชาร์จเห็นไหมคะ
โอ้เออนะผมก็ไม่ได้สังเกต
ผู้หญิงตัวเล็กๆอย่างพี่สามารถที่จะเดินมาชาร์จรถยนต์แล้วก็ สายสามารถดึงเก็บกลับไปได้
เออสะดวกมากเลยอ่ะ
เป็นเคเบิลที่ยี่ห้ออื่นยังไม่มี
เออดีมากเลยเพราะปกตินี่มันจะเป็นสายยาวแล้วเราก็ต้องลาก่มาใช่ไหม่
ใช ใช ใช่ค่ะ
แล้วบางทีเราก็ต้องมาม้วนเก็บ่สาย
ใช ใช
ขออ่นุญาตนะครับ โอ้สายนี่ก็ไม่ได้หนักด้วยนะเหมาะสำหรับเขาเรียกว่าอะไรอย่างสุภาพสตรีนะอย่างปุ้ยนี่ก็สามารถถือได้แบบ
อ่า ใช่ค่ะ
มือเดียวแล้วเวลาเก็บสายก็แค่กระตุกมัน
กระตุกมันกลับไป
เสร็จเลยแล้วก็เสียบกลับเข้าที่เดิม
ใช่ค่ะ
โอ้โห
ทำให้สายไม่เลอะ
ครับ
มือไม่เปื้อน
ก็ไม่เปื้อนมือด้วยนะยัง่ไงเนี่ยถ้าเกิดใครสนใจนะครับที่จะเป็นเขาเรียกว่า
ใช
Joint Venture กับกิ้งก่า EV นะครับก็สามารถเข้ามาคุยที่บูธได้หรือว่าติดต่อกับไปทางพี่ปุ้ยได้เลยนะครับ
ต้องค่ะ ใช่ค่ะ เชิญที่บูธได้เลย ใช่ค่ะ
วันนี้ขอขอบคุณทางกิ้งก่าแล้วก็ทางเต่าบินมากๆสำหรับเครื่องดื่มดีๆอย่างนี้นะครับขอบคุณมากครับขอบคุณครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะ
เราไปกันต่อเลยไป เดินเข้ามาในงานเรื่อยๆเนี่ยนะเราก็จะเจอกับบูธอีกบูธหนึ่งนะซึ่งก็คือ Retro Go EV นั่นเองนะครับซึ่งเขาเนี่ยก็จะเอารถที่เรียกได้ว่าเป็น Retro หรือรถที่เรารักเนี่ยนะมา modify โดยการใส่เครื่องยนต์ไฟฟ้าเข้าไปนะครับให้เขาสามารถวิ่งได้ แล้วก็มีสมรรถนะที่ดีด้วย แต่ทางด้านหลังผมตัวนี้ผมติดตามมานานมากเลยนะครับนั่นก็คือเจ้า Tesla แห่งค่าย TKF ของพี่แถมนั่นเองนะครับคันนี้เรียกว่า fully modified นะครับไม่ว่าจะเป็นช่วงล่างเบรกล้อเนี่ยสามารถติดต่อไปได้เลยนะครับที่ Nissan TKF นะครับแต่ที่ไฮไลท์แล้วก็น้องสองคนนี้น่ารักมากเลยน้องอายและน้องป่านนะครับจาก EV Girls นะครับรถของเขาก็เอามาจอดโชว์อยู่ตรงนี้นะนี่ก็คือเจ้าน้อง Ether นั่นเองนะ EV Girls ถ้าคุณฟังผมอยู่นะ ผมอยากร่วมงานกับพวกคุณมากเลยนะเอาพี่ไปออกรายการสักทีจะขอบพระคุณมากเลย นี่คือน้อง Ether นะครับเป็นโมเดล Y ครับทางด้านนี้เป็นโมเดล S นะตามผมเข้ามานิดนึงเดี๋ยวพาไปดูในฝากระโปรงเขาหน่อยว่าเจ้ารถ EV ที่พูดถึงเนี่ยมีการดัดแปลงได้ด้วยนะเดี๋ยวนี้มันกำลังเป็นเทรนด์เนี่ยอย่างเงี้ย จากห้องเครื่องนะครับจากที่เป็นเครื่องยนต์ใหญ่ๆ CC สูงๆเนี่ยเขาก็เอามาใส่เป็นเจ้า อุปกรณ์ไฟฟ้านะมีแบตเตอรี่ แล้วก็สามารถทำให้รถที่เรารักเนี่ยนะยังคงอยู่กับเราไปได้อีกนานแสนนานเลยนะครับ ตัวนี้เป็นแบบวางหน้า มีหลายแบบเลยอะด้านหลังของผมนี่ก็จะเป็นรถเต่าที่เป็นที่ชื่นชอบของทุกๆคนอยู่แล้วในทุกยุคทุกสมัย ตัวนี้ก็มาในแบบวางหลังก็จะเห็นว่าจากเครื่องที่แบบใหญ่ๆ มีท่อไอเสีย มีมลภาวะ มีอะไหล่สิ้นเปลืองที่มากมายนะ ตอนนี้เหลือแค่นี้แล้วนะคุณผู้ชมนะ นี่นะก็มี อินเตอร์คูลเลอร์นะครับ มีแบตเตอรี่ มีมอเตอร์ไฟฟ้านะครับ มองด้านนี้ก็ รู้สึกแรงอะ <laughs> รู้สึกแรงได้เลย เพราะว่าแรงบิดของรถไฟฟ้าเนี่ยค่อนข้างที่จะสูงอยู่แล้วนะครับ ก็จะเป็น retro car นะครับทั้งคู่เลย อันนี้อาจจะไม่เรโทรเท่าไหร่ แต่ก็เก่ามีอายุอยู่ แต่ก็สามารถที่จะเอาเครื่องยนต์ EV เนี่ยมาใส่ได้ ข้างหลังผมคือ CRV นะครับ นี่นะ โหนี่เขามีอุปกรณ์ให้ดูเลยว่ามีแบตเตอรี่แบบไหนใช้มอเตอร์ยังไงนะครับ แล้วก็ลักษณะว่าถ้าวางลงไปแล้วก็จะเป็นลักษณะนี้นะครับลองเข้าไปดูใกล้ๆกันแล้วกันว่ามันเป็นยังไง ตอนนี้จะอยู่กับน้องทรายแห่งพิธานกรีนครับ สวัสดีครับน้องทรายครับ
สวัสดีค่ะ
น้องทรายพี่เดินผ่านมานะว่าจะแบบข้ามๆไปบ้างแล้ว แต่ว่าก็ต้องมาสะดุดกับตรงนี้นะครับ ตู้ชาร์จของ ABB นะ อุปกรณ์ที่คนไทยเรารู้จักกันเป็นอย่างดีนะช่วยอธิบายหน่อยว่า
ค่ะ
ABB นี่เขามาอยู่ในตลาดนี้นานหรือยัง
จริงๆ ABB เนี่ยที่ต่างประเทศมีมานานแล้วด้วย แล้วก็ตัวเขาเนี่ยทำพวกอุปกรณ์ระบบไฟฟ้ามานานมากๆแล้วด้วยค่ะ
ครับ
อันนี้ตัว charger นี่เขาก็มีมาหลายปีแล้วเหมือนกันค่ะ
อ๋อนะครับส่วนใหญ่เราจะคุ้นเคยกับเขาในรูปแบบของอุปกรณ์เบรกเกอร์ในบ้านนะผมก็ใช้อยู่นะ
เบเกอร์ใช่ค่ะ
แต่ก็ไม่คิดว่าเขาจะมาทำตู้นี้เขาบอกว่ามีมานานแล้วด้วย
ค่ะ
ตัวนี้ก็เป็นกี่วัตต์เนี่ยตัวนี้
ใช่ค่ะ ตัวนี้7กับ22ค่ะหน้าตาเหมือนกัน
7กับ 22 อ๋อโอเค
ต่างกันที่ข้างในอะค่ะ
แต่ที่พี่รู้สึกว่ามันต้องดูคุณผู้ชมอันนี้ ตัวนี้เลย
ก็ตัวนี้เขาเรียกว่าเป็นตู้แบบซ็อกเก็ตค่ะ ก็คือว่าบางบ้านเนี่ยที่เขามีรถหลายคันแล้วหัวชาร์จมันไม่เหมือนกันเนี่ย
ครับ
แต่เขาอยากมีตู้ตู้เดียวเขาก็ซื้อสายมาเสียบของแต่ละคันได้
ครับ
เช่น Nissan Leaf อย่างเงี้ยค่ะ หัวมันจะเป็น
ใช่ใช่
type หนึ่ง
ครับผม
แล้วถ้าเกิดว่าเขามีORA Good Cat เป็นหัวอีกแบบนึง แต่เขาอยากใช้ตู้เดียวกัน
ใช่ไหม
อันนี้ก็จะใช้งานได้
นี่แหละการมีรถไฟฟ้ามันต้องตอบโจทย์ในชีวิตของเรามันต้องสร้างความยืดหยุ่นให้กับชีวิตเราถูกไหมอย่างเนี้ยเรียกว่ายืดหยุ่นเต็มร้อยเลยไม่ว่าคุณจะใช้รถนะครับยี่ห้ออะไรเนาะเราก็สามารถที่จะซื้อสายนะครับเปลี่ยนไปตามรูปแบบการใช้งานของเราได้เนอะอันนี้ก็เป็นเทคโนโลยีของจากทาง
ค่ะ ค่ะ ใช่ ค่ะ ค่ะ ใช่ค่ะ
ABB นะครับซึ่งพี่ธันกรีนนะครับก็เป็นผู้แทนจัดจำหน่ายแน่นอนอยู่แล้วนะครับส่วนน้องสายนี่เขาเก่งเรื่องงานติดตั้งไปดูหน้างานนะผมยังไงอย่าลืมติดตามน้องสายแล้วก็พี่ธันกรีนด้วยนะครับสำหรับวันนี้ไปก่อนแล้วสวัสดี
ค่ะ ค่ะ สวัสดีค่ะ
จ้า อีกหนึ่งสัญชาติมอเตอร์ไซค์ไทยที่แกร่งอย่าง e-Tran ก็อยู่ตรงนี้แล้วนะครับผมอยู่กับพี่เอิร์ธแห่ง e-Tran สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
พี่เอิร์ธครับ e-Tran ตัวนี้มีการดีไซน์ที่ค่อนข้างแปลกแหวกแนวมากแล้วก็ได้ข่าวว่าอยู่กับเรามาแล้วถึง7ปี
ครับผม
e-Tran ตัวนี้มีชื่อรุ่นไหม
ครับเราชื่อว่าอีธานไมล่าครับตัวนี้จริงในช่วงสถานการณ์โควิดอะครับที่ทุกคนน่าจะประสบปัญหากันมากมายนะครับเราเองในฐานะผู้ประกอบการชาวไทยเนี่ยก็อยากทำอะไรให้สังคมไทยเนี่ยช่วยเหลือกันเนาะเราก็มองว่าเราก็อยากจะทำรถคันหนึ่งขึ้นมาเนี่ยเพื่อให้กลุ่มคนกลุ่มหนึ่งซึ่งตอนนั้นมีบทบาทสำคัญมากก็คือพี่ๆไรเดอร์
ครับผม ครับ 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 โอ้โห
แล้วก็น้ำมันก็แพงด้วยใช่ไหมครับ
มากมากจนทุกวันนี้ก็ยังแพงอยู่
ก็ยังไม่ถูกลงเลยมองว่าถ้าเราสามารถทำรถเนี่ยเพื่อให้คนไทยเนี่ยมีรายได้มากขึ้นเหลือเงินในกระเป๋ามากขึ้น
ครับ ครับ
บางคนตกงานมาก็อาจจะมาทำอาชีพนี้ได้ไหมทีนี้เราก็ไม่อยากจะไปเพิ่มหนี้ให้กับสังคมเราก็เลยเปิดธุรกิจลองขึ้นมาชื่อ
ครับ โอ้โห ตั้งแต่ฟังมานี้ e-Tran นี่แบบว่าเขาดีไซน์มาจากรากหญ้าของพวกเราทั้งนั้นเลยนะครับผมขออนุญาตนั่งไปแล้วก็ฟังพี่ไปเรื่อย
<laughs> ได้เลยครับพี่
โอ้โห
คือพอเราไม่อยากเพิ่มหนี้ก็ทำยังไงก็มองว่าเดี๋ยวนี้อะไรก็เช่าเนาะเราดูหนังเราก็จ่ายเป็นรายเดือนเอ้ยแล้วมันเช่ามอเตอร์ไซค์ได้ไหมเพื่อทำให้ทุกคนเนี่ยไม่ต้องลงทุนเป็นเงินหลายๆตังค์แต่
ครับ ครับ เจ้าตัวนี้เป็นระบบเช่าเหรอ
มีการเปิดบริษัทชื่อ eTran Rental ครับขึ้นมา
อ๋อครับ
สำหรับให้คนเนี่ยมาเช่าได้เพราะนั้นคอนเซปต์ของมันเนี่ยก็คือรถปิกอัพ2ล้อดุดันบึกบึน
ครับ ทำไม ถึงเป็นปิกอัพ
เพราะว่า
ดุดันบึกบึนไม่เกรงใจใคร
บึกบึน <laughs> คือเรามองว่ารถที่จะมาประกอบเป็นอาชีพทำมาหากินเนี่ยมันควรจะแข็งแรงนะครับมีที่ว่างพอสำหรับการวางสัมภาระ
ครับ จะสังเกตว่าเจ้ามอเตอร์ไซค์คันนี้มี body ที่ยาวกว่าปกติ
ครับ
และดูด้านหลังตัวนี้เห็นพี่เอิร์ธบอกว่าถ้าจะเอาไว้นั่ง
ก็ติดเบาะซะ
แล้วถ้าจะไปขน
ก็ติดกล่องซะหรืออื่นๆก็มีคนพยายามคิดว่าจะเอาไปติดอะไรดี
อ๋อ อ่าฮะ
บางคนก็อาจจะไปติดแบบส่งของก็เป็นกล่องอย่างที่เราเห็นบางคนบอกว่าอยากเอาไปประกอบเป็นธุรกิจเป็นร้านกาแฟเคลื่อนที่ก็มี
ครับ ครับ อ๋อที่เขาตั้งไอ้นี่ออกมาแล้วสไลด์ออกมา
แล้วก็มัน drip กาแฟประกอบอาชีพได้ทำได้หลายอย่างเอาไปเที่ยวก็ได้ครับไปแคมปิ้งติดกล่อง
ประกอบอาชีพ ครับ
touring ได้
ครับผมคาใจเรื่องสเปคจังเลยอ่ะอย่างเงี้ยมันมีน้ำหนักที่มากขนาดเนี้ย
ครับผม ครับ
เราใช้แบตเตอรี่แบบไหน
ครับก็ e-tran นะครับเราเริ่มจากเข้าใจผู้ใช้งานก่อนกลุ่มคนพวกนี้เนี่ยเขาวิ่งกันเยอะครับวันละ200โล
ครับ เออใช่
300โลเรียกว่าล้อหมุนได้เงิน
ยิ่งวิ่งเยอะเขาก็ติ้งได้เงินอ่ะเออใช่
ยิ่งได้ตังค์ใช่ครับนั้นเราก็เลยเข้าใจสเปคตรงนี้แล้วเราก็ใช้แบตเตอรี่ลูกที่ใหญ่เพื่อให้ไปได้ถึง250กิโลเมตรต่อการชาร์จ1ครั้ง
คันนี้250 นี่น้องๆรถไฟฟ้าบางรุ่นเลยนะ
250 ครับ <laughs> คือแบตเตอรี่เนี่ยครับเป็นลิเธียม
ครับ
NMC แรงดันไฟ 72 โวลต์นะครับทั้งหมด
ครับ
51 แอมป์อาวหรือประมาณ
ครับ
3.6 กิโลวัตต์ต่อ 1 ลูกรถของเราเนี่ยใส่ได้
ครับ
2 ลูกนั้นก็จะพาผู้โดยสารหรือว่าสัมภาระหรือตัวท่านเองเนี่ยไปได้ไกลถึง
ครับ
250 ก็มีลูกค้าผมขับไป
อ๋อ
330 ต่อ 1 ชาร์จ
อันนี้เรียกว่าเลียคันเร่งกันไปเลยทีเดียว
คือยิ่งขับมันจะยิ่งคุ้นเคยนะครับการใช้รถไฟฟ้าบางทีคันเร่งเนี่ยมันไม่เหมือนรถน้ำมันเราในเมืองเนี่ยเราแป๊บเดียวก็ติดไฟแดงแล้วเพราะฉะนั้นเขาก็จะเรียนรู้ครับว่าขับยังไงให้ประหยัด
ครับ ใช่ ครับ มีให้สั่งจองหรือยังเนี่ย
ปีนี้เป็นปีที่เรียกว่าเราพร้อมแล้ว
ครับ พร้อมแล้วเนอะ
ที่อยากจะให้ทุกคนมาเป็นเจ้าของมันได้
ครับสถานการณ์ก็เริ่มกลับมาแล้วนะครับแล้วก็ e-tran นี่ก็พร้อมที่จะ
ครับ
จำหน่ายนะครับแล้วก็ขอให้บุญกุศลทั้งหมดนี้นะครับไปหาพี่เอิร์ธแล้วก็
ขอบคุณครับพี่
e-tran ด้วยนะครับขอบพระคุณมากๆครับขอบคุณครับ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
คุณผู้ชมครับ EV Life Thailand นะครับศูนย์บริการจำหน่ายรถยนต์มอเตอร์ไซค์ไฟฟ้าที่ดีที่สุดของประเทศไทยเลยผมอยู่กับพี่บอสใช่ไหมครับสวัสดีครับครับพี่บอสครับคันนี้สวยมากเลยสีเขียว
สวัสดีครับ
matte เลยนะเนี่ยรุ่นอะไรเอ่ย
ตัวนี้นะครับจะชื่อรุ่นว่า EM Legend ครับผมตอนนี้คนสนใจเยอะมากวันงานนี้เปิดไปได้หลายคันแล้ว
ครับผม อ๋อฮะ
ครับผมตัวนี้สามารถถอดแบตเตอรี่ได้มอเตอร์ 2,000 ครับล้อ 10 นิ้วคนสนใจเยอะมากจริงครับ
ครับผมเรียกว่า option แบบมาครบเลยนะนี่โอ้โหจอ LCD ใหญ่นะครับมีเขาเรียกว่าบอกสถานะนะแบตเตอรี่ระยะทางเรียบร้อยแล้วก็มีแบตเตอรี่ในตัว
ครับ ใช่ ใช่ครับใช่
ใช่ไหมครับตัวนี้วิ่งได้ไกลแค่ไหนอ่ะ
ตัวนี้ถ้าเกิดว่าวิ่งในระยะทางสูงสุดนะครับอยู่ที่
ครับ
80 โล
80 โล
ใช่ครับผม
ก็ถือว่าเป็นเขาเรียกว่า กลางๆไปถึงค่อนข้างดีเลยทีเดียวนะครับก็เรียกว่าเพียงพอต่อหนึ่งการชาร์จ
ครับผมใช่ใช่ ใช่ครับผมใช่
ใช่ไหมตัวนี้ขายดีที่สุดหรือเปล่า
ตอนนี้ถ้าเกิดวันงานเนี่ยนิยมสุดเลยวันนี้เปิดไปหลายคันมากใช่ด้วยความที่ดีไซน์ครับผมเป็น
นิยมสุดเลย อ่าฮะ ครับ
classic design
ครับ
แล้วก็ค่อนข้างสะดุดตา
อ่า
ก็เลยทำให้นิยมในช่วงนี้ครับ
เอาเป็นว่าให้พี่บอสเลือกกันแล้วกันว่าพี่บอสอยากจะโชว์ตัวไหนกับเราดีกว่านะเพราะมันมีเยอะมากเลย
ครับ ได้มาด้านนี้ก็ได้ครับผมจะมีเป็นตัว
ครับ
Super Soco ครับวันนี้เนี่ยเอามาเป็นตัวใหญ่เป็นตัวท็อปของร้านเลยนะครับซึ่ง มางานนี้ก็ปิดไปได้หลายคันแล้วเหมือนกันนะครับ ด้วยความที่เขานะครับเป็นทรงใหญ่ งาน QC ออสเตรเลียครับล้อ 16 ด้านหลังล้อ 14 มอเตอร์ 4,000 ไซส์ใหญ่ถอดแบตได้นะครับ ระยะทางสูงสุดเนี่ย 140 กิโลเมตรต่อรอบการชาร์จ ใส่แบตได้สูงสุด 2 ก้อนทำวันนี้มีให้ลองด้วยด้านล่าง นะครับพอลองเสร็จปุ๊บก็ปิดการขายกันไปเลย
ใช่ใช่ใช่ วิ่งได้ตั้ง 140 แถม body นี่เรียกว่าเหมือน big scooter บิ๊กไบค์เลยว่าง่ายนะครับโอ้โหรุ่นที่ขายดีที่สุดผมว่าไม่น่าจะใช่รุ่นนี้ใช่ไหม
ถูกต้อง ถูกต้องครับผม ก็ถ้าเกิดขายดีที่สุดนะตอนนี้นะครับ ก็เป็น Storm Gorilla
ไปดูสอบกันหน่อย
โอเค ด้านนี้ครับ
คือแต่ละรุ่นเนี่ยนะพวกมอเตอร์ไซค์ไฟฟ้านี่ผมเห็นแล้วผมแบบขนาดผมไม่ใช่เป็นคนที่ขับ มอเตอร์ไซค์นะ ผมมีความรู้สึกมันเป็นเทคโนโลยีที่มันควรจะต้องมีอ่ะมันเหมือนเอามาทดแทนและราคาของเขาเนี่ยบางทีมันไปขี่กับจักรยานหรือแบบ electric board เลยนะ เดี๋ยวเราลองไปดูรุ่นนี้กันนั่นคือเจ้าตัวนี้โอ้สีนี้สวยมากเหมือนพวก
ขออนุญาตนะครับ
Midnight Blue อะไรสักอย่างเลยนะ
ใช่ครับ อันนี้จะเป็นในส่วนของ Electric Blue ฮะ
ครับ
น้ำเงินในเฉดของ Gorilla เนี่ยจะมีหลายเฉดเลยนะครับ มีทั้งNeptune Blue นะครับ Midnight Purple หรือจะเป็นในส่วนของตัว Sky Blue แล้วก็
ครับ
Electric Blue
อันนี้ไอตัวนี้เป็น option หรือว่ามาด้วย
สำหรับ Storm Gorilla นะครับ คือเขาจะมีของแถมให้วันเดือนนี้เนี่ยมูลค่า 18,000 ที่เห็นอยู่ตรงนี้นะครับ ทั้งหมดเลยเป็นของแถมของ Storm Gorilla
ที่ยึดมือถือ
ใช่ครับมีเป็นที่วางแก้วครับ
แถม ที่วางแก้วแถม
ที่วางมือถือแถม กล่องติดท้ายแถม
แถม
rack ติดท้ายแถม
แถม
หัวชาร์จ Type 2 Socket ก็แถมเหมือนกันครับ
โอ้โห
จดทะเบียนพรบฟรีด้วย
ก็ถ้าเกิดจบงานนี้แล้วถ้าไม่ทันจริงๆนะก็ต้องไปที่
EV Life Thailand ครับ อยู่ที่ราชพฤกษ์เลยฮะ
EV Life Thailand นี่นะก็ไปที่ราชพฤกษ์ได้นะแล้วติดกันนี่เขามีจำหน่ายเรื่องของโดรนด้วย
ถูกต้องครับใช่
ถ้าใครสนใจอยากจะบินโดรนนะ EV Life Thailand นะครับตอบทุกโจทย์
ถูกต้องครับใช่
เลยนะ ขอบคุณพี่บอสมากๆนะครับที่พาเรามาดูขอบพระคุณมากครับ
ยินดีครับผม ยินดีครับ
ข้างๆผมตอนนี้นะครับนั่นคือบูธของบริษัทโพนิกซ์นั่นเองนะครับผมมีนัดกับพี่พีระเอาไว้ครับสวัสดีครับพี่พีระ
สวัสดีครับคุณเก่งครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับพีระครับโอ้โหนะครับผมไปมาหลายบูธแล้ว
ครับผม
ผมไปบูธทั้งแบบว่า commercial เรียกว่าคนส่วนใหญ่ใช้งานทั่วๆไป
อืม ครับ
แต่บริษัทของโพนิกนั้นนะครับเน้นไปทางด้านธุรกิจแต่ก็มีสำหรับส่วนตัวด้วยก็มี
Industrial ถูกต้องครับ ทั้ง Industrial แล้วก็ Residential
อ๋อใช่เลยนะครับแต่นี้ด้านหลังผมนี่มีหลากหลายมากเลย
ครับ ครับผม
หลากหลายมากเลยช่วยอธิบายอันนี้คือ range ทั้งหมดที่พี่เป็นตัวแทน
โอเค ถูกต้องครับ ต้องบอกก่อนว่า Phoenix เราเนี่ยทำระบบโซลาร์เซลล์ทั้งอุตสาหกรรมแล้วก็งานบ้านเนาะโซลาร์เซลล์ซึ่งคือการผลิตพลังงานจากนั้นเราก็ใช้เครื่องชาร์จเนี่ยในการเติมพลังงานเข้าไปยังยานยนต์ไฟฟ้านะครับ
ครับ ครับ
เราก็จะมีทั้งแบบ AC charger แล้วก็ DC charger ด้วยนะครับ
ตัวนั้นเป็น DC นะครับให้กระแสไฟที่รุนแรงมากเลย
DC เป็นกระแสตรงแล้วก็อัดเข้าได้เยอะกว่านะครับส่วน
ครับผม
AC charger เนี่ยเราก็จะเริ่มจากของสเปนของ
AC
Wallbox
Wallbox นะครับ
ตัวนี้ก็จะขายดีทั่วโลก
ตัวนี้ดีมาก
แล้วก็เป็น
กระทัดรัดเนาะ
บริษัทจากสเปน ซึ่งอยู่ในตลาดหลักทรัพย์ นิวยอร์ก New York Stock Exchange
ครับ ครับผม
ต่อมาคือของเนเธอร์แลนด์ชื่อยี่ห้อ Alfen
ครับ
นะครับแล้วเราก็มีของอเมริกา Juice Box คุณอูสปินนายและคุณเก่งก็ติดที่บ้านแล้วนะครับ
พี่อู๋ปิดดูแล้วพี่อู๋เขา
นั่นน่ะสิเขาอวยตลอดเวลา
อวยตลอดเวลา
เราก็มีขายด้วย
มีขายด้วยนะครับผม
ส่วนต่อมาไปทางเยอรมันบ้าง
ครับผม
เจ้าพ่อรถหรูจากเยอรมันก็มี Autel
Autel ครับ
ส่วนเรียกว่า budget แล้วกันนะครับแล้วก็มีของจีนด้วยของวี่หยูของ Pilot
ครับ
ถ้าสมมุติเราติด AC charge รถ BYD รถ Ora Good Cat MG มาชาร์จจะได้แค่ 7 กิโลวัตต์
7.4 7 กิโลวัตต์บวกลบกันนิดหน่อย
7 กิโลวัตต์หรือว่า 7 หน่วยต่อชั่วโมง
ครับ
เจอไอ้นี่เข้าไป 40 หน่วยต่อชั่วโมง
หรือเทสลามาเลยดีกว่า
หรือจะเอา 100 กิโลวัตต์เราก็มีขายหมด
ก็มี
แต่วันนี้เอามาไม่ได้เพราะมันหนักหลายตัน
ครับ
ครับตัวมันใหญ่เท่านี้เราเลยเอาแค่ 40 กิโลวัตต์มาซึ่ง 40 กิโลวัตต์เนี่ย ทุกอย่าง compact อยู่ในนี้
ครับ
ตัวนี้ข้อดีคือมิเตอร์บ้านคนทั่วไปติดได้
ติดได้
กินแค่ 3 เฟสเฟสละ 60 แอมป์
ครับผมวันนี้ขอขอบคุณบริษัทโพนิกส์ก็พี่รามากๆเลยครับยังไงเดี๋ยวเราขอไปเยี่ยมนะสวัสดีครับขอบคุณครับแถมให้อีกนิดนึงครับตอนนี้เก่งอยู่กับน้องยีนเป็น founder ของ One Charge ครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
น้องยีนครับแอปพลิเคชันเนี่ยเรียกว่าเป็นศัตรูร้ายของพวกพี่นะตอนนี้เลยดีกว่าเพราะว่าการจะชาร์จเนี่ยมันแบบมีความยุ่งยากอยู่ในตัวสูงมากอธิบาย One Charge ให้พี่ฟังนิดได้ไหมเพราะน่าสนใจมากจริงคุณผู้ชม
ครับผม One Charge เราก็เป็นแอปพลิเคชันแพลตฟอร์มที่รวบรวมสถานีชาร์จทุกแห่งทั่วไทยนะครับโดยที่การเอาสถานีชาร์จของแบรนด์อื่นเนี่ยไม่ว่าจะเป็นคนที่มีแอปพลิเคชันอยู่แล้วก็มาจอยเราได้
ครับ
คือเราอยากจะแก้ปัญหาในเรื่องของการที่ user EV เนี่ยโหลดแอปพลิเคชันเยอะในไทยก็มีประมาณ 30 กว่าแอปละเกือบ 30 ละจะไปแต่ละสถานีสมมุติไปสถานีชาร์จแบรนด์ A ก็ต้องโหลดแบรนด์ A ไปอีกแอปก็ต้องโหลดอีกแอป
ลำบากอะเนาะ
ใช่ครับ
One Charge ออก solution อะไรมา
One Charge เราก็เลยออกเป็นโมเดล Airbnb of EV Charger หรือว่าเป็น Agoda ของเครื่องชาร์จก็ว่าได้
ง่ายๆอย่างนี้ได้ไหมคือรวมทุกๆตู้อยู่ในแอปพลิเคชันเดียวเลย
ถูกต้องครับ
ประมาณนั้นก็คือเหมือนเราจะ search Airbnb ไปพักที่ไหนดีโอ้ยเขามีโปรโมชั่นนู่นนี่นั่น One Charge เข้าไปทีเดียวนะครับแอปพลิเคชัน 1 อันเท่านั้นสามารถไปได้หมดเห็นว่าจะมีการรวมเวนเจอร์กับ
มีทางแอปใหญ่ๆอย่างปตทแล้วก็จะมีรายย่อยอีกตอนนี้เรารวมรายย่อยได้ประมาณ 14 เจ้าแล้วเป็น 14 partners ของเราครับแล้วเราเองก็ยังเปิดให้คนที่สนใจลงทุนสถานีชาร์จเนี่ยสามารถเป็นเจ้าของสถานีชาร์จได้เหมือนกันคนที่มีพื้นที่เนี่ยเริ่มต้นลงทุนเพียง 39,000
อ๋อก็สามารถที่จะแบบเป็นธุรกิจใหม่ได้เลยนะช่วงนี้กำลังมาแรงมากเลยนะซึ่ง partner ของเขามีเยอะแยะมากมายนะครับยังไงติดตาม One Charge ให้ดีแล้วก็น้องด้วยนะขอบคุณมากๆนะครับสวัสดีครับ และนี่คืองานทั้งหมดของงาน EV Bangkok Thailand Expo ประจำปี 2023 นะครับ หวังว่าทุกๆคนเนี่ยนะครับจะถูกใจนะครับ ไม่ว่าจะเป็นบูธทางด้านของรถพลังงานทดแทนนะครับ หรือว่าจุดตู้ชาร์จต่างๆนะครับ นี่คือทั้งหมดที่ EVMania รวบรวมมาให้แล้ว อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้กับช่องของเราด้วยนะครับ พบกันใหม่ EP หน้าสำหรับวันนี้ไปก่อนแล้ว สวัสดีครับ